กินน้ำไหม เอาน้ำบ้าง เสมหะมีอีกแล้ว หืม อ่ะกินนะ เช็ดปากเช็ดลูดลูดลูด
อืม
นี่กระดาษทิชชู่เริ่มเลอะอีกแล้ว
อืม
อ้าวยังอยู่ในปากนะมาเช็ดให้ ไม่รู้จักลูด อ่ะลูดมาบ้วนออกมา บ้วนออกมา แล้วลูดอย่างเงี้ย มันถึงจะไป อ่ะกินน้ำ
อ่า
ตี 4แล้วเนี่ย
อะไร
ตี 4เนี่ย
อืม
ทำไมซูมไม่ไปวะเอาไปแล้วเนี่ยตี 4แล้ว พรุ่งนี้ไปหาหมอ
หาหมอแล้ว
ดู ตรวจผล มดลูกงี้แล้วก็ไปหาหมอสมองอีกคนหนึ่ง ไม่งั้นหงีก็ส่ายหัวเงี้ยทั้งคืนเอ้ยไม่ทั้งคืน มีหยุดเหมือนกัน แต่ถ้ากลางวันนี่ไม่มีหยุดกลางวันส่ายตลอดเวลา กลัวเดี๋ยวคอเคอ จะ กลัวหัวจะหลุดจากคอแล้ว ส่ายอย่างเงี้ย ดูได้แขนเขินนี่ เป็นปื้นๆหมดแล้วเนี่ยเป็นปื้นๆอย่างเงี้ย นี่ข้างนี้ก็เป็น เดี๋ยวไปเอายาละลายเสมหะให้ เสมหะเริ่มมาอย่างเงี้ย
ถังขยะ
อะไรนะ
ถังขยะอยู่ไหน
เนี่ยถังขยะอยู่นี่ไง อยู่ข้างๆตัวนี่แหละเนี่ย ห่อนี้ใช้คุ้มนะของโรงพยาบาลนี้ ห่อเบอเริ่มนะ ขอเข้ามา เสมหะเยอะ แต่หยุดไปพักหนึ่งนะวันนี้มาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้ว เอาละเดี๋ยวไปเอา ยา ละลายเสมหะผสมน้ำให้หมีกินดีกว่า จบคลิปดีกว่า